สวัสดีครับอยู่กับช่างเขียวสายแตก
ไปอยู่น้ำเจ้า ไปอยู่น้ำเจ้า
นี่ครับ
อยู่เดียวไป
สางสั้นหนาดำหมดแล้ว เอาไปรีตัวนี้ไหม นี่ครับ มาดูชัดๆนี่ ฟ้ายังที่ฟ้าหนาเครื่องเนาะ แตกครับ
มันต้องเปลี่ยน
พอเปลี่ยนเชื่อม
เอาเปลี่ยนเจ้าของนะ
นี่ครับอาจารย์ เครื่องสำนีสองมือแล้วเครื่องสำนี เครื่องมือ อู้สั้นนะมันเครื่องหลายอยู่สั้น หลาย
ไหนกันนะ
หมุนเอเล่หมุนเอเล่
เดี๋ยวนะอย่าลง
ดูสภาพภายในห้องเครื่องครับ ประจำเดือนแตกเละไปหมด เอาพี่เอาถังห้องมาไปยังบอก ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ขาดกันแล้ว น็อตกู
เฮ็ดรถผู้อื่นนี่เฮ็ดเต็มที่บัดเฮ็ดรถน้องรถนุ่งนี่ หยังสิดูเว้ย ครับลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ผมครับนี่ ช่างวิทย์ช่างวิทย์รู้จักไหมครับช่างวิทย์
ไม่รู้จักหรอก
นี่ครับดูไว้ครับ คนนี้แหละที่โมเครื่อง P11 เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆช่างวิทย์ครับ
ก็จะดับสดๆร้อน
ไม่ดับดับยังไงตัวนี่ช่างซัน ไอช่างตัวจิ๋ว นี่ครับ เบิ้งเด็กหน่อยตัวดำยางกินแต่ขนมเลยวะ
เอา
นี่มาซอยซางหน่อย
เอากระมังไป
ซอยซาง
กระมังเลยกิน
ตอนนี้ก็จะทำการรื้อครับ
กระมังเล็กเลย
เม่คุ้ยคุ้ยเม่คุ้ย คุ้ยเม่ คุยสั้นสั้นคุยสั้น <laughs> โอ้มักหนาซางอีหลีว่าโคตรโหดไหม ช่างสันช่างสัน ตอนนี้ก็จะทำการรื้อแล้วครับนี่อย่างไร ยา โอ้ยางไหมเบิ่งยางรถซางพี่น้องเบิ่ง
ดูเดี๋ยวก็เข็นมาหน้า
ยา หัวเลยนั่น หัวเลยนั่นฟิวเลยวะ โอ้ยางกระสิแตกพี่น้อง
ยิงเอาน้ำมันเครื่องออก
ยิงตัวไหนอะพี่
เดี๋ยวเอาไป
ลือมาเลยเนาะ ช่างว่าลือประกอบใหม่หมดเลยครับ
ลื้อแล้วก็โยนลงสระ
เย้ลือเลยโยนลงสระเพิ่นว่า
หรือยืน
ลงห้วยครับตรงนี้ครับให้กุ้งไข่เขา
เจ้าสิขี่หยังคุณได้ถอดหัวรถไถมาใส่ไหมคุณ
เมนไปบ้องใจ
เด็กน้อยตัวดำมาจะเอาหัวรถไถมาใส่วิ่งรอก่อนครับ น่าจะเก็บเครื่องมือเส้นให้เพิ่นเด้อนี่ จักหน่อยก่อนเพิ่นสิหาย
เสียงคือ ไอ้ที่อยู่กับหัวเก่าคนนะ เสียง
เคบิวหัว
แห้งแห้งกว่านี้
เสียงนั่นเงียบกว่า เนาะพี่โน มันค้างแห้งในหัวนั่นเครื่องนั่นเฟื่องนั่น
อืม
ตัวนี้หยัง แห้งเครื่องบินอีกกอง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 แล่นทั้งฟ้าได้ยินเลยวะ ช่างสัน
จิ้มลงเลยนะ
ช่างสั้นโหดอีหลีวะ
เป็นสีหยังอ่ะ
ช่างมาทำสีให้ใหม่
เขา
เอาสีคือพี่11เลยบ่
สีออกไปกันเดี๋ยวกัน เอาไป
เอาสีนี้ละล่างให้แต่มันแห้งๆอะนะ
ดีเจม
ลูกขี้ต้มเลย บวกกล้วยไปโยนลงเฮ็ดสีบวกกล้วย ดูช่างใหญ่ครับอันนี้มีแต่ลูกน้อง
<laughs>
เรียนรู้ไว้ก่อน
สุดยอดเลยเด้อสร้างสั้นนี่
ว่าอย่างย้อง
รถข่อยมาว่างพอดีเลยวะ ก่อนมันตึ๊บ
ว่าสินอนจากมือหนึงนี่นะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แข่ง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  มาโอ้ ยังวะ
<laughs> โอ้วิ่งเข้ามาช่างตื่นเลยครับมาแต่เครื่องบินนะบ่แม่นเครื่องบินนั่นรถอีแตนบ่ รถอีแตนดังมวนกว่าน่ะ โอ้ย กินน้ำมันเครื่องมื้อละ2 ลิตรเนาะไผสิทน
เป็นฟ้าเครื่องแตกก็เข้าคนแล้ว
แก
หมดแล้ววะ ไม่มีเลย
หายไปซะ
โอ้ ช่างวิทย์ขึ้นรอแต่ว่ามื้อนี้ ขาวเซยเลยไหมในกล้องไหม
คนนอนก็ตื่น
พักผ่อนแน่ เฮ็ดหลายงานนั่น
ใช่
ช่าง
เอาคือเก่าได้ค่าแรงบ่ได้แม่นว่า
เออ น้องก็บ่ได้ว่า ก็สิให้อยู่ดอกว่า
ให้บ่รักถือมาก็ถือมันพอแน่
เออ <laughs> มีอยู่ 120 เองนี่ 120 อีหลีนี่ นี่ค่าแรงนี่ นี่
อยากให้บ่กล้าลง
ค่าแรง <laughs> มาอู่นี้ฟรีครับ
มาตัวนี้นะ
ช่างซันโมโหแล้ว
ใส่
ไอ้ช่างตัวจิ๋ว
ว้าว ยาวจังเลย 3 ตัวร้อย
ไม่งูเลย เห็นปะ
ช่างซัน
เห็นปะ เอาต่อยาว เห็นปะ
เดี๋ยวรื้อเสร็จจะถ่ายให้ชมอีกรอบครับ ว่าที่มันดังเก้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 งมันมาจากอะไร สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ